ครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับผมร้านเท่โซลาร์เซลล์นะครับเหมือนเดิมนะครับ ครับวันนี้นะครับวันที่3นะครับผมกรกฎาคมนะครับ2564นะครับ ครับวันนี้เราก็มีโอกาสนะครับผมมาติด ชุด submerse นะครับดูดน้ำบาดาลครับเหมือนเดิมนะครับผมเป็นระบบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับผม ก็วันนี้นะครับเราติดอยู่ที่ บ้านหัวนานะครับผมอำเภอเมืองนะครับจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ก็ครับวันนี้แดดเหมือนดีมากเลยนะครับแดดนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูระบบงานของเรานะครับวันนี้มาเป็นรูปแบบใหม่เลยนะครับ กับโครงสร้างของเรานะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ บ่อบาดาลของลูกค้านะครับผมเจาะไว้40เมตรนะครับ เจาะไว้40เมตรน้ำจับอยู่ที่8เมตรนะครับผม ตัวนี้นะครับน้ำจับอยู่8เมตร มาดูใกล้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น submerse ของ HANDURO นะครับผม HANDURO 1500 วัตต์นะครับ เป็นสเปคน้ำอยู่ที่13 คิวนะครับผมต่อชั่วโมงนะครับสเปคตัวนี้ลงลึกได้60เมตรนะครับผม ก็บ่อลูกค้านะครับเป็นบ่อ5นิ้วนะครับผม ตัวนี้เป็นบ่อ5นิ้วเราหย่อนลงไป7ท่อน PVC นะครับผม7ท่อน PVC ก็ประมาณ28เมตรนะครับ28 29 เมตรครับ ตัวนี้เป็นท่อออก2นิ้วนะครับขึ้นมาตลอดเลยนะครับผม ไม่ได้ลดท่อนะครับผมตัวนี้ ท่อ2นิ้วเต็มๆท่อนะครับผมน้ำจวดเลยนะครับน้ำแรงแน่นอนนะครับ ตัวนี้สเปค HANDURO นะครับผม ก็ถือว่าน้ำดีนะครับผมบ่อนี้นะครับ น้ำเยอะนะครับ เจาะไม่ลึกเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า ของลูกค้าก็เพิ่งเจาะใหม่นะครับบ่อนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับน้ำบ่อนี้นะครับ ไม่ต่ำกว่า10,000 ลิตรแน่นอนนะครับผม เต็มท่อ2นิ้วเลยนะครับ เนี่ยครับ ปาก2นิ้วเลยนะครับผมตัวนี้ครับ น้ำเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูระบบงานโครงสร้างนะครับผม โครงสร้างตัวนี้นะครับคือ ลูกค้านะครับได้ สั่งให้เราทำเป็นยกสูงนะครับผมตัวนี้นะครับ ก็คือสูง2.50 เมตรนะครับผมโครงสร้างตัวนี้นะครับ ถือว่าเดิน ลอดได้สบายเลยนะครับผม เดินเข้าไปสบายนะครับ สูงมากนะครับเป็น โครงสร้างเหล็กชุบซิงค์กัลวาไนซ์เหมือนเดิมนะครับผม เทปูนให้เรียบร้อยนะครับก็สเปคยกสูงนะครับตัวนี้ เราใช้เป็นแผงโมโนนะครับผมด้านบนนะครับ เป็น mono half cell นะครับผม9 busbar นะครับ ตัวนี้เป็น410 วัตต์นะครับผมตัวนี้นะครับ410 วัตต์ของยี่ห้อ LV Topsun นะครับ ก็คือลูกค้าสั่งพิเศษนะครับ ใครอยากได้ยกสูงแบบนี้ก็ต้องสั่งนะครับผม สั่งทำพิเศษนะครับ เดี๋ยวมาดูระบบงานกล่อง control นะครับ
ป้าก็ได้ครับ
ครับตัวนี้ก็คือ
อันนี้เรามีหน้าร้านเราสมัคร
แรงดันนะครับผมอยู่ที่ 143 โวลต์นะครับผม
หาไปดูให้หน่อย หลังการ
รอบมอเตอร์อยู่ที่ 3,300 นะครับ กระแสอยู่ 8.4 นะครับผม
โอ้มันไหลมาถมหลุมแล้วเนี่ย โอ้ม
ตัวนี้วัตต์อยู่ที่
ไหลมาถมหลุมแล้วเนี่ย
1,200 วัตต์นะครับผมโอ้ ถือว่าแดดกำลังดีนะครับผม เป็น Handuro นะครับ 1,500 นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราใช้4แผงนะครับสำหรับใครที่จะใช้6ก็ต้อง อนุกรม3 แผงนะครับเป็น2
น้ำขึ้นแล้ว
string นะครับ อนุกรม2 string แล้วก็ มาขนานกันนะครับ3 แผง
ปูนยังไม่แห้งเลยจะเพิ่งมา
เป็น 2ชุดนะครับ แรงดัน DC นะครับผมไม่เกิน200โวลต์นะครับ ในระบบก็จะมีเบรกเกอร์ DC นะครับผมมีเสือกันฟ้า ลงแท่งกาวนะครับให้เรียบร้อยนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับเรารับประกัน2ปีนะครับผม รับประกัน2ปีเลยนะครับผม
ผมช่างบางเจ้านี่เขาไม่เทปูนให้นะ เวลาลมมาปิ้นเลย เสียหายแตก
ก็ตอนนี้นะครับของลูกค้านะครับทำเป็น
ผมไปช่วยหลาย
เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับผมโคกหนองนานะครับผม ก็ขุด คลองไส้ไก่นะครับผม อ้อมนะครับอ้อมสระทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับ ก็กำลังปล่อยน้ำลงนะครับผม นี่ครับ
ช้างไง
ก็พื้นที่ประมาณ7ไร่นะครับผม
เทขึ้นให้มันเต็ม
ของลูกค้านะครับ
น้ำหนักจะได้เยอะขึ้นมาอยู่
ก็ กำลัง สร้างบ้านนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็ ปลูกกล้วยนะครับเยอะเลยนะครับ ประมาณ 2-3 ปีนะครับผมลูกค้าวางแผนไว้แล้วนะครับจะมาอยู่ที่นี่นะครับ ก็เลยติดต่อทีมงานของเรานะครับมาติดระบบ ดูดน้ำบาดาลพลังงานแสงอาทิตย์นะครับผม โอ้น้ำถือว่าใช้ได้นะครับน้ำแรงนะครับบ่อนี้นะครับ งานโครงสร้างก็ยกสูงแบบมาตรฐานนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับในระบบ งานโซลาร์เซลล์นะครับก็ ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมร้านเท่ห์โซล่าร์เซลล์นะครับ อยู่ตรงข้ามแมคโครชุมแพนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากถึงลูกค้านะครับสำหรับ งานโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ ใครที่จะเจาะบ่อน้ำบาดาลนะครับก็เลือกเป็นบ่อ5นิ้ว6นิ้วเลยนะครับ เจาะ หน้ากว้างๆเลยนะครับ บ่อใหญ่ๆนะครับจะได้เก็บน้ำได้เยอะๆนะครับ ก็คือ บางที่นะครับเจาะแค่4นิ้วนะครับเราลงยากนะครับ4นิ้วถ้าเจาะไม่ตรงนะครับลงยากแน่นอน บ่อ4นิ้วนะครับเพราะว่าตัวซัมเมอร์นะครับก็ 3.8 นิ้วแล้วนะครับ ก็ให้ลูกค้านะครับ ให้ลูกค้าเลือกใช้นะครับเลือก การบริการด้วยนะครับผม งานหลังการขายนะครับตัวนี้รับประกัน2ปีนะครับผม มีปัญหาโทรเรียกช่างได้เลยนะครับ มาถึงด่วนแน่นอนนะครับผม ก็ดูน้ำกันไปก่อนนะครับถือว่าน้ำดีนะครับผม ตัวนี้นะครับ เปิดแป๊บเดียวนะครับ ท่วมเลยนะครับ ท่อออก2นิ้วเต็มๆนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่ติดตามและรับชมนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับผมเพื่อให้กำลังใจนะครับทีมงานเท่ห์โซล่าเซลล์นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมวันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับผม ส่งงานเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับผม